โค้ชคะเลือกที่ดินยังไงคะ
เลือกที่ดินเหรอ อ๋อกำลังดูอยู่พอดีเลย อันนี้กำลังตรวจการบ้านเริ่มจากตรงนี้นี่ดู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  นี่ฮะ เราสนใจ สร้างบ้านขายตรงไหนปักหมุดก่อนปุ๊วงรัศมีดูฮะอย่างนี้ นี่คือรัศมีวงกลม หลังจากนั้นทำอะไรต่อในรัศมีเนี่ยฮะ เราเลือกที่ดินได้หมดเลยนะ ตรงไหนก็ได้ เอาทุกแปลงเลยเหรอไม่ใช่ นี่นี่ดูนี่ดูนี่ หลังจากนั้น เราเลือกมาเสร็จใช่ไหมครับ ก็ ใส่ข้อมูลเลยนะฮะใส่ข้อมูลที่ดินแบบเนี้ยครับ เลขที่โฉนดอะไรนะฮะอยู่ที่ไหนอย่างไรขนาดที่ดินเท่าไหร่นะฮะราคาที่ดินแล้วก็ ตารางวาละเท่าไหร่ค่าโอนอะไรหรือเปล่าพูดง่ายคือเก็บข้อมูลทั้งหมดของที่ดินใน รัศมีที่เราสนใจจะขึ้นโครงการหมู่บ้านก่อนนั่นเอง แล้วหลังจากนั้น เราถึงจะได้มาเลือกเนาะว่าที่ดินแปลงไหนที่เจ๋งที่สุดและเป็นฮีโร่ที่เราสามารถที่จะเอาไปทำการ พัฒนาทำโครงการหมู่บ้านสร้างบ้านขายได้นั่นเองนะจำไว้นะวงกลมก่อน โอเคไหม
โอเค